หม่ามีสวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามีทำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้มยำน่องไก่นะคะ รสชาติต้มยำเลยนี่มีเห็ดด้วยเห็นไหม แซ่บแซ่บ เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ผมจะต้มน้ำซุปนะคะ จะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันนี้ใส่ ซุปก้อนไก่ ใส่ใบมะกรูด ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม วันนี้จะใส่ผงต้มยำนี้ลงไปครึ่งซองนะคะ ซองหนึ่งจะทำได้หม้อใหญ่นี่ผมจะใส่แค่ครึ่งซองเนาะ ใส่หอมใหญ่ไปหัวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาไว้ให้รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาไก่ลงนะคะ ไม่มีน่องไก่แบบนี้เลยนะคะ จะใส่ไปทั้งน่องแล้วก็จะตุ๋นให้เปื่อยนะคะ ก็จะมีเห็ด เห็ดแชมปิญอง ซื้อมาผิดก็ใส่ไปทั้งผิดๆเลยเนาะ จริงๆแล้วมันต้องดอกอ่อนกว่านี้ มะเขือเทศต้นหอมผักชีไว้ใส่ทีหลังค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ หอมฉุยเลย เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่กัน จะได้เปื่อยๆเนาะ ตุ๋นลงไปทั้งขาเลยค่ะ หนึ่งขาสองขา สามขา หม้อจะล้นไหมสี่ขา ห้าขาหม้อพอดีเป๊ะ เราปิดฝาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เดือดปุดปุดน้ำเป็นสีละมุนมากหม่ามีเอาผง ขมิ้นใส่เหยาะลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อคุณรับประโยชน์เข้าไปอีก ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้รสชาติต้มยำเปรี้ยวแซ่บมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ต้มยำนะ เดี๋ยวจะมีใส่เห็ดลงไปด้วย เดี๋ยวเราตุ๋นไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ไก่เปื่อยแล้วค่ะ มา เรามาใส่เห็ดกัน เห็ดนี่กินแบบจุกๆไปเลยนะ นี่ หม้อก็โอ้ย หม้อใหญ่กว่านี้หม่ามีมีก็ไม่เอาใส่เนาะ ก็ไม่ได้คิดว่า จะใส่ไก่เยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรใส่อ่าเห็ดแล้วเดี๋ยวปิดฝาเดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะ นี่ ปิดฝาไว้เดี๋ยวเขาก็ยุบ ตามด้วยต้นหอมนี่หม่ามีจะใส่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นต้นหอมใหญ่เนาะ ตามด้วยมะเขือเทศ กรุบกรับ นี่ ต้มยำของแท้ไหม เดี๋ยวต้มยำของแท้ นี่เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยว ผักชีเราเอาไว้โรยทีหลังเนาะ อ่ะ นี่ไงใส่เห็ดอันเนี้ยบ้านเราแพงมากนะอยู่นี่ไม่เท่าไหร่ไม่แพง อันไหนก็อันไหนที่เราอยู่เมืองไหนแล้วมันไม่แพงเราก็กินอันนั้นเนาะ มันแพงๆมากก็ กลับไปกินบ้านเราเหอะ โอเค ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนตุ๋นเสร็จแล้วจะเติมเส้นเนาะ เดือดปุดๆกันเลยทีเดียว นี่ค่ะหม่ามี้ได้เส้นบะหมี่เหลืองนะมาตักน้ำซุปใส่กันค่ะ น้ำซุปเดือดจนเปื่อยหมดแล้ว ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ผักชีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วบะหมี่ บะหมี่ไก่ตุ๋นค่ะ ต้มยำนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ